นี่หนูก็คิดว่าถ่ายทอดสดจริงๆนะ
โอ้โห แต่ว่ามีหลายคนต้องไลฟ์อยู่แน่นอน
มันเป็นมุกใช่ไหม
ครับผมเอาละฮะ
ไลฟ์
ไลน์ต้องแบบหนูอะ
ครับ
ไม่ไลฟ์
น่ากลัวมากอ่ะ น่ากลัวมั้ง
อันนี้ลิ้นใช่ไหมลูก นะครับเมื่อช่วง6
โอเค
โมงเย็นทั้ง3ท่านก็ได้ไปทำกิจกรรมอีสานเฮ็ดมือหรือว่า DIY กับเราแล้วนะฮะตอนนี้เราจะมาโชว์ผลงานทั้ง3ท่านนะครับว่าออกมาหน้าตาจะสะสวยจะดูได้จะได้ราคาหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวให้ทุกท่านโชว์ผลงาน
โชว์ผลงานนิดนึงนะคะ
พร้อมกันเลยนะฮะ
อ่า
นี่
นี่นะฮะของน้องไข่มุกเป็น
สมุด
ปกสมุด
สมุด ครับเป็นสมุดเฮ็ดมือนะฮะ
มีแรงบันดาลใจยังไงไหมคะ มีแรงบันดาลใจยังไงไหมคะ กับปกสมุดอันนี้
ที่ทำ
สมุดนี้คือเป็น สมุดของเด็กนรก <laughs> ของหนูเอง
โอ้โห
เป็นฉายาน้องครับเป็นนรก
หนูชื่อสมุดว่าสมุดจดเด็กนรกนะคะ
อ๋อ
ครับผม
ต้องตั้งชื่อด้วยนี่
ใช่ครับมีตั้งชื่ออันนี้ทำจากกาบกล้วยด้วยนะฮะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ของคุณอายนะฮะ
อันนี้เป็นผ้าย้อมครามนะคะ
มีชื่อไหมคะ
ครับ
ชื่อกมลเนตรค่ะ
โอ้โห
นี่
เป็นแบรนด์ตัวเองนะฮะ
เป็นแบรนด์
เดี๋ยว นี่คือคิดไม่ทันหรือว่า create มา
คือถ้าจะตอบให้ดีๆคนก็จะแบบเอ้ยดูมีความ
โอเค
พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไป
เอา ไม่
อ๋อโอเค
โอเค yes
เออ
โอเค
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 โอเคพ่อยูชื่อว่าอะไรนะ
thank you เชีย โอเคคุยกับเขาแล้ว
ครับ
คือชื่อกมลเนตรเนี่ยถ้าตอบให้ครูก็จะบอกว่าเฮ้ยก็มีลักษณะแบบ hip hip แบบเราไงก็กมลเนตรอะไรเงี้ยมินิมอลแบบชื่อตัวเองแต่ถ้าเอาความจริงก็คือ
คิดไม่ทัน โอ้โห
คิดไม่ทัน
สดๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแบรนด์กมลเนตรนั่นเองของคุณเกรทนะฮะ พิจารณาอยู่นะฮะ
คือจริงๆไม่ได้พิจารณาฮะคิดชื่ออยู่
ค่ะ
อย่าบอกว่าวาลินทรเด้อ
อันนี้ของคุณเกรทเป็นอะไรครับ
ระหว่างนี้
จริงๆพี่จะเล่นตั้งแต่วรินทร์แล้วเธอแย่งไป
ค่ะ
ขอโทษ
อันนี้
มีแรงบันดาลใจยังไงบ้างคะ
เรียกว่าเป็นภาพพิมพ์ครับเป็นภาพพิมพ์จากวัสดุที่เป็นธรรมชาติก็คือ ใช้ใบไม้นั่นเองนะฮะใบหม่อนเป็นตัวปั๊มหมึกแล้วก็มาพิมพ์บน ชื่อผลงานว่า
ครับ
แทนแทน
ผ้าพันคอลูกเสือนิวเจน
โอ้
อีกรอบได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวขอโทษที ผมไม่เข้าใจว่า
มีต่อไหมคะ
ช่วงยุคสมัยนี้เขายังมีเรียนลูกเสือกันอยู่ป่ะ
ที
นี่
คุณลุง
มีป่ะ
อันนี้ของยูวะ
ใช่ไหม
อันนี้ต้องเป็นยุวกาชาดเพราะว่าสีเนี้ย
เอาเหรอ
พวกเรายุวกาชาด
พี่ไม่ได้ผ่านจุดนั้น
เราหน่วยนาฏแต่ของไง
พี่แค่ลูกเสือลูกเสือเสร็จปั๊บพี่ก็รอดอเลย
อ๋อ
โอเคครับผ้าอันนี้มันตอนแรกที่ผมเลย
พูดอีกทีจะพูดอีกทีนะคะ
เฮ้ยผมลืมแล้ว
จะไม่เหมือนเดิม
ผ้าพันคอลูกเสือยุคนิวเจน
เมื่อกี้ไม่มีคำว่ายุคอ่ะ
อ่า
เอาเหรอ
อันนี้คือเติมคำว่ายุคมา
นั่นแหละ
โอเค
บัฟกันเต็มที่
โอเค
คือจริงๆแล้ว
เลยนะ
ตอนแรกเคยตอนที่เราเรียนศิลปะเมื่อตอนประมาณประถมอ่ะเราก็เคยได้ทำกิจกรรมพวกนี้นะที่แบบว่าเอาใบไม้มาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็เอาสีมากลิ้งๆแล้วก็แปะลงบนภาพ
ใช
อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นความรู้ใหม่ครับที่เราเอาผ้ามาแปะบนใบไม้อีกทีนึง
่
แสดงว่า
ไม่ใช่ใบไม้แปะบนผ้าค่ะ
ไม่ครับเอาผ้าไปแปะบนใบไม้ฮะ
ครับอันนี้ก็เป็นผลงานทั้ง3ท่าน
โอเค ค่
ครับผม
ผลงานของคุณน้องไข่มุกชื่ออะไรนะฮะ
ะ
สมุดจดเด็กนรกค่ะ
ต้อง
สมุดจด
ถามชื่ออีกรอบเหรอครับ
หนูไม่ต้องคิดเลยอะค่ะ
คุณเกศบอกว่าจำชื่อไม่ได้
อย่าถามชื่อกันบ่อยนะคะโอเค
จริงๆเนี่ยผมแอบคิดว่าอะไรนะผ้าพันคอลูกเสือชาวบ้าน บ่งบอกอายุมากนะ
ครับ
โอเคเป็นสมุดจดของเด็กนรกนะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
ซึ่ง ชิ้นแรกของน้องไข่มุกนะครับเราจะมา
ประมูลกันก่อนดีกว่า
ประมูลนะครับซึ่งที่เราแจ้งไปแล้วว่ารายได้จากการประมูลทั้งหมดเราจะนำไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ให้น้องไข่มุกตั้งราคาดีกว่าว่าเริ่มเท่าไหร่ดีฮะ
เอาเป็นราคาแรกที่คนทุกคนจับต้องได้นะคะเป็น99 บาทค่ะ
สมุด
99 บาท
99 บาท
จดเด็กนรกใช่ไหม
นะฮะ
พี่ให้200
โอ้
ใครจะสู้ไหมฮะคุณเกรซให้200 ฮะ
ย มีใครไหมคะ
สงสัยจะพี่เกจะได้แล้วล่ะค่ะ
สมุดจากน้องไข่มุก
ประมูลให้หนูด้วยเด้อ
200ครั้งที่หนึ่ง
พี่เกรทพลาดแล้วเนี่ย
500
500
500
500ไปแล้ว
โอ้โห
มีใครอีกไหมคะใครให้อีกไหม
คุณพี่บัตร VIP ให้500แล้วนะฮะ
มีเล่มเดียวเลยนะ
ต้องบอกก่อนว่าเงินทั้งหมดเนี่ยเราจะไปทำอะไรครับ
ใช่ค่ะก็จะไปทำบุญช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ ใช่
ครับ
ผู้ประสบภัยภาคใต้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ได้ของที่ระลึกจากน้องไข่มุกแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะคะ
ใช่
ครับผม500ครั้งที่หนึ่งฮะ มีมากกว่านี้ไหมครับ
550
ก็
โอ้ย
600
ตัวเองน่ารักนะ
อันนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้แน่นอน
บัฟกันนะสองคนเนี้ยน่ารักอะ
600ครั้งที่หนึ่งครับ
เดี๋ยวเก็บเงินไว้ประมูลของตัวเองด้วย
มีไหมฮะ
650อ่ะ
650แล้วฮะคุณ
เออ
700นะฮะไม่ยอมไม่ยอม
ด้านหลังตรงป้ายเกตอะไรนะ1,000เฮ้ยเดี๋ยวเก็บเงินไว้ประมูลของเราด้วยดิ
1,000
เอาตรงนั้น 1,000
1,000นะฮะ
1,000 แล้ว
1,100 เอา
1,100ฮะ ฮะเอาไปเลย
เอาไปเลยนี่คือให้คุณเกรทเอาไปเลย
สู้เลยอ่ะ
ท่านนี้ค่ะท่านนี้ค่ะ
200
1,200
โอ้
มีไหมฮะ
มีไหมคะมีไหมคะ มีไหมคะ1,200นะคะ
1,500
สุดยอดหมดหน้าที่ผมละ
1,500ครั้งที่หนึ่งมีอีกไหมฮะ อันนี้เป็นการกุศลนะฮะเราไม่ได้เอาเข้ากระเป๋าเราสักบาทนะฮะ
ดูของตัวเองก่อนว่ามันน่าจะได้สักเท่าไหร่
1,500ครั้งที่หนึ่งมีไหมครับ1,500ครั้งที่สอง
ไม่สู้แล้ว
1,600ฮะ
เย้
1,600
โอ้โห
น่ารักจัง
เจ๊มาจากไหน
แถวนี้เงียบเลย
มีอีกไหมคะฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งซ้ายของเวทีเขาก็อยากจะประมูลใช่ไหม
ตัวเองแถวนี้เงียบเลย หลบตาผมเป็นแนวเลยนั่น
ดู
ไฟแยงตามากข้างเนี้ย
บอกว่าฝั่งซ้ายนี่ ก้มหน้ากันใหญ่เลยนะ 1,600 ครั้งที่หนึ่งครับ
ครับผม
มีไหมฮะ
มีใครให้อีกไหมคะ
หนูเห็นคนโบกมือนะแต่ว่าไม่รู้ว่า bye bye หรือว่า
บอกมือ ไข่มุกไข่มุกอย่างนี้
เอาเหรอ
มาหน้าเวทีไหม
จริงๆแล้วคุณละไม
เหมือนมีคนโบกมือข้างเนี้ย
ยังไปเบิ้งกูโลก
ใช่ไหมครับน้องไข่มุกเดินไปดูเลยลูก
ไปเบิ่งแล้ว
1,600 แล้วนะฮะมีใครจะให้มากกว่านี้ไหมครับ
เมื่อกี้ใครบอกคะ อ๋อเขาบอกเมื่อกี้เขา
อ๋อไม่มีอะไร
คะ อ๋อ
ว่าไงฮะ
บอก 2,000 แล้ว
2,000 นะครับโอ้โห
2,000 2,000
สุดยอด
เมื่อกี้บอกว่าบอกแวะมาบอกเฉยๆว่าคนบ้านเดียวกัน
อ๋อ
คุณพี่ทำให้ใจหายหมดเลยนะฮะ
ดีก็ดีก็ดี
2,000
ไหนใคร 2,000ใคร 2,000ครับ
2,000 นะครับ 2,000 โอ้โห
เยี่ยมมากเอานับเลยนับเลยฮะนับเลย
2,000 ครั้งที่หนึ่งนะฮะ ทำเยอะได้เยอะนะคุณพี่ บริจาคเยอะได้บุญเยอะนะฮะ
ดีดี
ดูสายตาพี่เกด
ช่วยพี่น้องชาวใต้
มีใครใจบุญอยากบริจาคไหมคะ
ครับ
2,000
2,100 ไปแล้ว
2,100 บาท เจ๊แกไม่ยอมนะฮะ
2,100
2,100 บาท 2,500 โอ้โห
2,500นับเลยนับเลย มีตรงนี้มีไหมฮะ ไม่เป็นไรเนาะเรา
มีไหมฮะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มา ฟังเพลงอย่างเดียวก็พอแล้ว
เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่ฮะข้างหลัง
ข้างนี้ไฟแรงไหม
ด้านหลังยกมือบอกโอเคโอเค
เขาบอกว่าโอเคแล้วโอเคแล้วด้านหลัง
2,500 นะครับ
นี่ไงนี่ไงคืออะไรอ่ะ
โอเคไงเขาบอกโอเค
คนบ้านเดียวกันอีกไหม
ครับผมหรือเปล่าฮะ
ไหนเดี๋ยวฉันไปดูเอง
โบกมือหย่อยๆนะ
มีใครยกมือไหมคะ
อันนั้นคือ bye bye เฉยๆค่ะ
ข้างนี้ ข้างนี้มีใครใจบุญไหมคะ
เท่าไหร่ตัวเอง อ๋อ
อยากจะบริจาค
เขาโบกมือพอเราหันมองเขาก็
Love you เนี่ยเหรอ
อย่างนี้
เดี๋ยวตีเลยนะ
พี่นับเลยครับ
เมื่อกี้เท่าไหร่นะฮะ 3,000 หรือเปล่าฮะ
2,500
เอาเหรอฮะ
2,500
2,500ไปแล้ว
2,500 ครั้งที่หนึ่งครับ
พี่ไม่นับผมจะนับแล้วนะฮะ
ครับ
ผมจะนับแล้วนะฮะ
ครับ
นับเลยพี่
2,500 ครั้งที่สอง
2,500 ครั้งที่หนึ่งสอง
มีอีกไหมฮะ
แล้วเมื่อกี้ใครยก 2,500นะคะตรงไหนนะอ๋อ
ถ้าอย่างนั้นเป็น 2,500 ครับ
ฮะที่
ตบมือนี่คืออะไรครับ ตบมือเรียกลูกหรือเรียกใครฮะ
ไม่เล่มนี้ออกสักทีอะไรอย่างงี้เปล่า
เพราะงั้นเป็น
โอเค2,500ครั้งที่3ค่ะ
เย้
เย้
เชิญคุณพี่บนเวทีเลยครับเดี๋ยวมารับของกับ
ยินดีด้วย เชิญเลยนะคะ
น้องไข่มุกเลยนะฮะ
ไหนๆก็จะขึ้นมาบนเวทีแล้วมาร้องเพลงสักเพลง ล้อเล่นล้อเล่น
ผลงานละ500 บาทนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
เชิญครับโอ้โห สวยด้วยใจบุญด้วยนะฮะ 2,500 บาท
คนที่ประมูลนะฮะเก็บเงินไว้ถึงของผมด้วย
ตอนนี้กำลังทยอยออกไปข้างนอกครับคุณเกรซ
ไปกด
เก็บเงิน
ไปกด
เงิน
ไว้ให้ผ้าพันคอลูกเสือยุคนิวเจนของผมด้วย
ATM Gen Y ป่ะฮะ
ไม่มีครับไม่มี
เริ่มงงนะฮะเชิญครับบนเวทีเลยนะครับกับสมุดอะไรนะฮะชื่ออะไรสักครู่เลยนะ
สมุดเป็น
ผมไม่กล้าพูด
สมุดเด็กสมุดจดเด็กนรกค่ะ
จดแล้วจะเป็นเด็กดี
นะฮะ ครับ
ก็นรกมันดู
เป็น ผลิตภัณฑ์ handmade มีชิ้นเดียวนะครับจากน้องไข่มุกนะ
โอเคค่ะ
ขอเชิญที่เวทีเลย
ครับ เชิญด้านบนเลยครับ
ค่ะขอเสียงปรบ
นี่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
มือให้กับ ผู้ใจบุญของเรานะคะท่านแรก
เชิญตรงกลางเลยนะครับเดี๋ยวให้น้องไข่มุก เชิญครับทั้ง3ท่านเลยนะครับ เชิญคุณพี่ตรงกลางเลยนะครับจะได้เด่นๆนะฮะ ประมูลไป 2,500 บาทนะครับ เป็นสมุดทำมือนะครับจากกาบกล้วยโดยน้องไข่มุกนั่นเองนะครับรับไปเลยนะครับขอแสดงความยินดีแล้วก็
ขอบคุณด้วยนะคะที่ร่วมทำบุญกับเรานะคะ
ขอบพระคุณด้วยนะครับที่ ใช่ครับ 2,500 บาทนะครับไปแล้ว
เอาละ ต่อไป
ชิ้นต่อไป
เป็นของคุณอายกมลเนตรนั่นเองไหนมาดูที่อะไร สร้อยเปล่าอ๋อ อ่ะชื่อว่า
ผ้าย้อมครามนะฮะ
กมลเนตรค่ะ
โอ้ชื่อ create มากเริ่มต้นที่เท่าไหร่
ก็ชื่อหนูนี่
เริ่มต้นที่เท่าไหร่
เท่าไหร่ดีฮะ
อะไรนะอะไรนะ
เริ่มต้นที่ 99 บาทเหมือนน้องไข่มุกค่ะ
1,100
99 บาท1,000 แล้วฮะ
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฮ้ยช่วยหน่อย
ไม่มีใครต่อเลยพี่เก๊จ่ายไปเลย 1,100
เฮ้ยช่วยหน่อยเพลง 1,500
1,500 บาทครับ
1,500หรือว่าไม่เอา
1,500
1,500ใช่ไหมครับขอบคุณครับ 1,500
มีไหมฮะ
1,700
เอ่อ
พี่อีกสักหน่อยดิอย่าไปกลัวดิ
2,000
2,000
2,000ค่ะ 2,000ค่ะ
แถวนี้เงียบฟังอะไรไม่ได้เลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนู้นฝั่งนี้ว่าไงคะพี่ปาการพี่ปาการหนูเห็นพี่ปาการอยู่แถวเนี้ยพี่ปาการเป็นแฟนคลับรุ่นเดอะเนี่ยพี่การต้อง
เรียกชื่อแล้วนะฮะ
อันนี้เท่าไหร่นะครับ 2,000 เท่าไหร่นะ
2,000 ครับ
2,000 2,300
อ๋อ
คุณเกณฑ์แค่ 2,300 ครับ
ถูกเปล่า
2,400
ฮะ
2,400
เอานับ 2,400 นับ
2,500 ครับด้านหลัง 2,500 ฮะ
2,500
มีป้ายมีป้ายค่ะ
เฮ้ยสู้ดิสู้ดิ
2,600
2,600 ค่ะ
2,600 นับ
2,700 นะฮะ
2,700
2,700 2,700ค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเก็บตังค์ไว้ของผมด้วย2,800อ่ะ
พี่เกดอยากได้เองนะหนูว่า
3,000 ฮะ
3,000
โอ้เจ๊ 3,000 โอ้เจ๊เก้าแสน
โอ้ย 3,000แล้วเหรอ
สุดยอด
3,000แล้วค่ะ
หมดหน้าที่พี่แล้ว
มีอีกไหมฮะ
เอากลางกลาง
สู้ไหมฮะสู้ไหมฮะ 3,000 ครับ
ฝั่งนู้น
ไม่คนปั่นหุ้นใช่ไหมเราอ่ะ
3,000 ครับ 3,000 แล้วนะฮะ นับเลยไหม
3,000 นะคะ
3,000
แหมนี่กลัวหนูมองแรงใช่
นี่ค่ะเราได้
3,000 ครั้งที่
ไหม
โอ้โห
ทำผ้าพันคอของ
หนึ่ง
นี่ไงเราพันด้วยกัน3
3คนนี้นะคะ
คน
มูลค่าเพิ่มขึ้นหรือเปล่าคะพันแล้วพี่เกตเอาพี่เกตดมอีกนิดนึง
อ่า
อะไร อ่ะเร็ว
อีกไหมฮะอีกไหมฮะ
3,000แล้วจะเพิ่มไหม
ลองดมสิ
น้ำมูกพี่เกณฑ์นั่นแหละ
ไม่ใช่มันเป็นกลิ่นคาม
โอเค
เท่าไหร่ครับ 3,000 3,000 นะคะ
ครับ
3,000 ครั้งที่หนึ่ง
นับพี่นับเลย
1
ตัวเองไม่สู้แล้วเหรอ
3,000 ครั้ง
สู้ป่ะเป็นเราเราไม่ยอม
สู้ไม่สู้
3,000
3,100 บาทนะ
นี่จะวิ่งหนีวะเนี่ย
โอ้ พี่ครับฝั่งตรงนู้นเป็นไงบ้างฮะยังไหวอยู่ไหมฮะ เฮ้ยผมไม่ยอมนะ
2,200ได้ยินแว่วๆ
เท่าไหร่นะตัวเอง
ขอบคุณนะ
โอ้ยน้องบอก 3,200 โอ้ย
3,200 นะ
3,200เฮ้ย
โอ้โห
2,200 ค่ะ
เอาค่าขนมมาแล้วหนู
อีกนิดเดียว อยากได้ของเฮียงั้นเก็บตังค์ไว้
โอ้โห
หนูว่าบานปลายอะของเฮียเนี่ย
ตัวเองเท่าไหร่ 3,200 ใช่ไหม 3,200 พี่นับไหม นับ
อ่ะครั้งที่หนึ่งฮะ
ครั้งที่หนึ่ง
3,200 ครั้งที่2ค่ะ
สอง
ครับ
3,200 ครั้งที่
3,200 ครั้งที่
สาม
3
3 ขอแสดงความยินดีครับเชิญด้วยทีนะครับ
โอเค รับไปเลยนะคะ
พอจะได้แต่ละคนนี่ผมใจจะขาด
เชิญบนเวทีเลยค่ะ
ของคุณเกรซนี่ไม่น่าจะต่ำกว่าหมื่นนะผมว่า
โอ้ยของพี่พี่ก็พูดไปแหมกดดันเลย
อาจจะต้องเอาบัตรเครดิตมารูดแทน
ต้องช่วยกันนะฮะถ้าไม่ถึงหมื่นนี่ไม่ให้กลับบ้านนะฮะ
พิธีกรก็ไม่ได้กลับ
เราก็ไม่กลับนะฮะ
เท่ว่ะ เท่
เป็นผลงานจากคุณอายนะครับเป็นผ้าพันคอนะฮะกมลเนตรนะฮะ
เท่ เท่ กมลเนตรค่ะ
ผ้าพันคอแบรนด์
ประมูลไป 3,200 บาทนะครับ
กมลเนตร
ผ้าพันคอชื่อกมลเนตร
เมื่อกี้ที่เขาเดินออกมาคือเขาวิ่งกลับบ้านหรือเปล่า
ไปกด ATM อยู่นะฮะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ผมไม่ขอย้อนชื่อผ้าพันคอของผมแล้วนะฮะ ผมจำไม่ได้แล้ว
ฮัลโหล
ฮะ
เชิญครับเชิญครับ
ผ้าพันคอกมลเนตรเป็นลายอะไรคะ
เฮ้ยของเรา เริ่มตั้งเท่าไหร่ดีของเรา
เชิญเลยลูกมาครับมา
โชว์ลายจะให้มาขอลายอะไรตรงนี้โอ้โห
ไปครับ
เดี๋ยวขอ
น้องสาวน้อยนะฮะ
ผู้โชคดีตัวน้อยของเรานะคะ
หนูมีตังค์เท่าไหร่หนูสวัสดีทุกคน
ทำเองจริงนะ
สวัสดี
มาแล้วฮะ
โอ้โห เฮ้ยนี่ target พี่เลยอ่ะ
เป็นฝรั่งนะเป็นเด็กนะฝรั่งนิดนึงลูกครึ่งลูกครึ่งหนูมีตังค์อยู่เท่าไหร่ตอนนี้อยู่ที่ตัว
ชอบน่ารัก ไม่มี
ไม่มี
คุณแม่บอก
ไม่มีนะ
แนะนำ
ค่ะ
หนูประมูลมา3,200หนูมีตังค์จ่ายเปล่า
ให้แปะไว้
คุณแม่บอกค่ะ
มีไหมไม่มี
ไม่มีนะ
งั้นต้องมาอยู่กับพี่อายนะได้ไหม
ไม่
อยากอยู่กับมามี่กับมามี่โอเคโอเคได้โอเคงั้นเอาผ้าพันคอพันให้นาตาลีก่อน
อ๋ออยากอยู่กับ โอเค
น้องนาตาลีนะฮะได้ผ้าพันคอของคุณอายไปนะครับ 3,200บาท
อันนี้พออยู่กับน้องเขานะครับจากผ้าพันคอนั้นกลายเป็นผ้าเช็ดตัวไปแล้ว
น่าจะพันเป็นกระโปรงได้
นะฮะ
น่ารักมากอ่ะเขินเหรอคะเขินเหรอคะเขินไหม
น่ารักมาก พี่เกดหอมแก้มทีได้ไหม
น้อง <laughs> ออก
พี่เกดหอมแก้มทีหนึ่งได้ไหม ได้ไหมคะขอหอมแก้มทีหนึ่ง
เอาหอมแก้มได้ไหมคะ
ไม่ได้
พี่ไอหอมแก้ม พี่ไอหอมแก้มได้ไหมคะ
นะฮะพอหอมปากหอมคอ
โอเค
ขอบคุณครับเอาผ้าพันคอให้น้อง
ร้อนไหมลูก
เอาผ้าเช็ดตัวให้น้องก่อนพาหนูพาน้องเดินไปส่ง
ถ่ายรูปน้องยังคะ
ถ่ายรูปก่อนนะครับถ่ายรูปก่อน
คุณแม่อยู่ไหนครับ
ก่อน
อ้าวคุณแม่อยู่นี่โอ้โห ถ่ายด้วยกัน
นะฮะ 3,200 บาทนะครับกับผ้าพันคอกับโมเนตของคุณอายนั่นเองนะครับขอแสดงความยินดี
น่ามีชิ้นเดียวในโลก
โอเค
ด้วย
ค่ะขอบคุณนะคะที่มาร่วมกิจกรรมแล้วก็ร่วมทำบุญกับเราด้วย
ขอบคุณครับ ไม่เอา
เอาไปให้คุณแม่นะลูกนะ
ให้คุณแม่ค่ะให้คุณแม่หนูไม่เอาไม่เป็นไรไปให้คุณแม่ค่ะแต่พี่พาเดินไป
คุณลูกยังงงๆอยู่นะฮะ
ทางไหนดีคุณแม่อุ้มได้ไหมครับตรงนี้ โอเค ต่อไปของผมเริ่มต้นที่เท่าไหร่ดี
<laughs> อ่า
แก้วนะ
ไม่ใช่แล้วฮะ
ผ้าพันคอลูกเสือสามัญประจำบ้าน
ครับ เท่าไหร่ดีฮะ
ผมเริ่มต้นที่ เมื่อกี้เต็งเท่าไหร่นะ 3,000 กว่าฮะ เพื่อความสนุกเพื่อความสนุก
ได้บุญด้วยฮะได้บุญด้วย
1,000
เริ่มต้น 1,000 ฮะ
1,000 เฮ้ยอย่างเงียบอย่างเงียบ
1,500 นะครับ
1,500อ่ะว่าไงว่าไง 2,000อ่ะป้าใหญ่ 2,200อ่ะตัวเอง 2,200 2,200 2,500เอาตัวเอง 3,000เอาตัวเอง เท่าไหร่นะ 3,200 3,200แล้ว 3,500 6,000เฮ้ยบ้าแพงไปเท่าไหร่
โอ้
ฮะ
5,000 นะฮะ
5,000
5,000 แล้ว
โอ้โห สู้ไหมครับด้านหลังสู้ไหม
5,500 เฮ้ยไหวเปล่า
ไม่ถึงหมื่นเราไม่หยุดนะฮะ
ทำไม่พอให้พี่ยืมก่อน 6,000 6,000เฮ้ยพี่นับปะ
ยังฮะยัง รักกันจริงต้องเยอะกว่านี้นะ
เอาผมไม่พูดละ
ยังเรา
6,000 แล้วฮะสู้ไหม
เอางี้
6,000 แล้ว
ฮะ 6,100
6,100ถ้า
6,500
6,500เอางี้ถ้าเกิดใครไม่ไหวแล้วส่ง love ขึ้นมาผมจะเป็นอันว่ารู้กันอ้าว love แล้วเหรอ ตังค์ไม่พอโอ้อุตส่าห์สู้กันมาถึงขนาดนี้นะจับมือหน่อยดิ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยเนาะ
6,500แล้วนะฮะ
6,500
6,600ฮะ
6,600
มี7,000พี่เกด
6,700
มี7,000ค่ะ
7,000โอ้อยู่ๆก็มา
7,000
7,000
ตายแล้วถึงหมื่นแน่ฮะ
วันนี้ถึงหมื่นอ่ะ
ใคร
7,500แล้วฮะ
7,500
8,000ไหมฮะ
เฮ้ยทำไมดูผมตื่นเต้นอยู่คนเดียวเลยวะ
8,000 8,000ด้านหลังครับ 8,000
แปด
8,000
ครับผมขอโทษที 8,000เอาลืมไปส่งเลิฟมาแล้ว
แปด
ตัวเองไหวเปล่า 8,100
8,000
10,000
โอ้โห
10,000แล้ว
ครับ10,000
ยังไม่นับใช่ไหมฮะ
ยังฮะเชื่อว่าต้องมีขึ้นไปอีก
อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะฮะ
ตัวเอง ส่ง love ฝั่งนี้ส่ง love แล้วนะฮะ love ยัง love ผมทำบุญด้วย ตัวเองเท่าไหร่นะ10,000ใช่ไหม10,000เดี๋ยวผมให้อีก 5,000 ครับเป็น 11,500 บาท
15,000 ฮะ 15,000 15,000 ฮะ
15,000ดิ เชิญครับผม
โอเคยินดีด้วยนะคะ
15,000เชิญครับ
ค่ะ
ขอเสียงปรบ
ขอเชิญ